สวัสดีครับพี่แฟนเพจครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะงานติดตั้งในรถ NissanXtrail นะครับ กับจอตรงรุ่นระบบ Android รวมถึงหัวหมอนนะด้านหลัง สิบ นิ้ว ระบบ Android ในรถคันนี้นะครับ เจ๋งขนาดไหนไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในรถ NissanXtrail แล้วดูหน้าจอครับโอ้โหใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วบวกกับระบบที่เป็น Android ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยครบทุกการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางนะครับรวมถึง YouTube แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถดาวน์โหลดได้นะผ่าน Play Store นะครับ มี Netflix นะครับ ดูแอปดูหนังต่างๆได้ อันนี้ลูกค้าลงไว้ครบหมดแล้วนะครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะฮะแล้วคันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของระบบดิจิตอลทีวีด้วยนะฮะเป็นอาซูกะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะหน้าตานะครับแบบนี้เลยนะฮะสวยงามลงตัวความคมชัดบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ Android เป็นเวอร์ชันแปด แรม สอง นะฮะ รอม สามสิบสอง นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยถือว่ามาจัดเต็มมากๆสำหรับรถยนต์แบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะกดใช้งานนำทางได้เลยนะฮะ ตั้งแผนที่นำทางเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับอ่าลูกค้า on Facebook ไว้นะฮะขออนุญาตรูดออกนะครับมาเล่นได้หมดนะจริงๆเล่นเหมือนมือถือเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เอ เอส Play ก็ใช้ได้นะครับ จะดูแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูแบบ ดิจิตอลทีวีก็ได้นะครับคันนี้ถือว่าครบครันมากๆออกต่างจังหวัดนะครับ สัญญาณดิจิตอลไม่มีก็สามารถที่จะดู ทีวีระบบออนไลน์ได้นะครับ รวมถึงดูหนังได้แบบนี้นะฮะนี่ฮะลูกค้าเป็นสมาชิกของ เอ เอส อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะฮะถือว่า work นะครับเนี่ยฮะกดเข้าไปผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าคุณลูกค้ามีก็ใช้งานได้นี่ครับ มีตอนตอนตอนให้เลือกแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะคือความเจ๋งนะครับ ความเจ๋งของของจอที่มันเป็นระบบ Android นะแต่ก่อนบอกบอกก่อนนะครับ ว่าจอที่เป็นระบบ Android เนี่ยในท้องตลาดมันก็มีเยอะนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะดังนั้นต้องดูนะครับดูสเปคนะครับ ดูเมนูนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะรวมถึงความเร็วต่างๆด้วยนะครับ บางทีติดมาแล้วก็มาถอดทิ้งกับผมก็เยอะนะครับอ่าเนี่ยครับ หลากหลายนะฮะอ่ะ Netflix ได้ไหมผมเห็นลูกค้าลงทะเบียนไว้น่าจะเล่นได้ <laughs> ของลูกค้าเล่นได้ผมเข้าหมดนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นความเจ๋งนะครับนี่นะฮะเล่นได้หมดนะครับ บอกเลยว่า มันครบทุกการใช้งานนะครับ รวมถึงฟังก์ชันกล้องนะฮะ ของ ของรถยังใช้งานได้นะฮะอ่ะผมเล่นได้เป็น Netflix อ่ะออกมาแล้วฮะกดฟังก์ชันกล้องนะครับ กดนะครับ กล้องเดิมนะฮะกล้องรอบคันของโรงงานมาก็ยังใช้ใช้งานได้ปกตินะฮะกดสลับตามปกติเห็นไหมฮะทุกอย่างปกติใช้งานได้ครบหมดนะครับเนี่ยนะฮะอ่ะกดเข้าออกนะครับ เป็นดิจิตอลทีวีนะฮะ ดิจิตอลทีวีก็ยังเปลี่ยนช่องได้นะฮะเปลี่ยนช่องที่พวงมาลัยได้นะครับ อันนี้คือความเจ๋งนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ถือว่าครบจริงๆนะครับ ครบจริงๆนะครับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ที่ไม่ธรรมดาคือรถคันนี้นะครับ ติดตั้งนะฮะในส่วนของหัวหมอนนะครับ หัวหมอนระบบ Android นี่นะครับ สิบ นิ้วคู่หนึ่งด้านหลังผมแบบนี้นะครับ ไว้ให้เด็กๆนะครับได้เล่นนะฮะในส่วนของระบบ Android ด้านหลังนะครับส่วนที่ไม่ต้องมายุ่งกับจอด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าจอใหญ่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็สามารถที่จะเล่น YouTube นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาเล่นเองนะครับ รวมถึงเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานนะครับ เสียบหูฟังนะครับ หรือใช้หูฟังบลูทูธก็ได้นะครับ ฟังแบบไร้สายนะฮะ แยกโซนเล่นไปเลยนะครับอันนี้ก็คือความเจ๋งของหัวหมอนนั่นเองก็ถือว่าคันนี้ครบครันมากๆนะครับกับรถ Nissan Xtrail นะครับไม่ว่าจะเป็นจอหน้านะครับจอด้านหลังนะครับ รวมถึงระบบกล้องรอบคันของเดิมรถก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือความเจ๋งนั่นเองนะครับก็ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ใช้รถ Nissan Xtrail นะครับ เทียน่า แอล สามสิบสาม นะครับรวมถึงรถหลาย ๆ รุ่นนะฮะที่อยากติดตั้งระบบ Android เจ๋ง ๆ แบบนี้ในรถของคุณนะครับ ทำได้หมดนะฮะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่ Mirage นะครับ Audio นะฮะเน้นเลยฮะสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์มาหาผมได้เลยนะฮะมาหาพี่ตุ่นได้นะครับมาหาคุณฝ้ายได้เลยนะครับที่ Mirage นะฮะสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับเพราะเราอยู่กันที่นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
Happiness on road.